เรานักเรียนนา
สวัสดีค่ะพี่ชื่อนิงค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพลอยนะคะ
วันนี้นะคะเราสองคนได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินรายการนี้ค่ะ
ใช่แล้ว
แล้ววันนี้นะคะ โรงเรียนนารีวุฒิของเรานะคะ ได้จัดกิจกรรมชมรมขึ้นค่ะ
อ่าถ้าน้องๆอยากทราบว่ามีชมรมอะไรบ้าง แล้วเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ
เราไม่รอช้าเราไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในชมรมแรกแล้วค่ะ
อ่าถ้าอยากรู้ไหมคะว่าชมรมนี้ชมรมอะไร
อยากรู้มากเลยงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะไปเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับหัวหน้าชมรมแล้วค่ะ
ทั้งสองคนเลยค่ะ
ชมรมนี้ชื่อชมรมอะไรคะ สร้างสรรค์งานผ้าค่ะ
แล้วชมรมเนี้ทำอะไรบ้างเอ่ย
นำผ้าที่ใช้แล้วก็คือนำกลับมาใช้ใหม่แล้วก็นำเป็นมาทำเป็นสิ่งใหม่ค่ะ
โอ้ยน่าสนใจเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเล้ยดีกว่าว่าน้องๆทำอะไรกันบ้าง
ใช่แล ว
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
อ่าน้องๆทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ตอนนี้ก็กำลังนำนำลูกปัดอะค่ะมาปักผ้าที่ใช้แล้วเพื่อเพื่อเพื่อให้เกิดสีสันและความสนใจมากขึ้น
ใจเนาะ
ใช้มีอะไรบ้างคะ ก็มีลูกปัดค่ะ แล้วก็ผ้าลูกไม้ที่มาจาก
นี่นะคะเรากำลังเราสองคนนะคะกำลังจะไปชมรมที่สองกันแล้ว
ได้ข่าวมาว่าชมรมนี้นะคะเป็นชมรมทำอาหาร
โอ้ยอยากกินเลยค่ะเราไปดูเลยดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างไปเลยค่ะตอนนี้นะคะเราสองคนได้อยู่ชมรมที่สองกันแล้วชื่อชมรมอะไรเอ่ย
อาหารเพื่อชีวิตค่ะ
โอ้โหชื่อก็ประทับใจแล้ว
ใช่แล้ว แล้วน้องๆได้ทำอะไรไปแล้วบ้างคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราทำขนมคัสสาคูเปียก
อ่าเปิดเปิดเปิด
ได้เลยค่ะ
นี่สีเขียวสีเขียวน่ากินเนาะน่ากินอ่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ยังทำไม่เสร็จใช่ไหม ใช่ค่ะ เหลือใส่กะทิลงไปก็เสร็จแล้วค่ะ น่ากินมากๆเลยใช่ไหมล่ะ
ตอนนี้นะคะเราสองคนก็จะกำลังจะไปชมรมที่สาม ชมรมที่สามที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่บนห้องเรียนนั่นเอง
งั้นเราไปดูเลยดีกว่าไปค่ะ นะคะเราสองคนนะคะได้อยู่ชมรมที่สามแล้วชื่อชมรมอะไรคะ
เราทำได้สุดคำด้วยค่ะ อ่าชมรมนี้ทำอะไรบ้างคะ
ก็มี พวงกุญแจ นี่
กูดบัตเตอร์ค่ะระบายสี
น่ารักอ่ะ
ใช่ แล้วมีวัสดุอุปกรณ์อะไรในการทำบ้างเหรอคะ
มีผ้าค่ะ แล้วก็ เข็มค่ะ เข็มแล้วก็ด้ายค่ะ แล้วก็แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็มีกาวนะคะไว้ติด
อ่า
แค่วัสดุอุปกรณ์น้อยก็สามารถเอาแบบเป็นผลงานที่ดีเลยทีเดียว เราได้อะไรจากชมรมนี้กันบ้างเอ่ย
ใช่ค่ะ
ก็ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ก็ฝึกรายได้ด้วยค่ะ
อ่า น่าสนใจเลยทีเดียว ก็
ขอขอบคุณแล้วกันนะคะโอเคขอบ่คุณค่ะ
ใช ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชมรมที่สี่แล้วค่ะ
โอเคชื่อชมรมอะไรคะ อ่าชมรมนี้ทำอะไรกันเลย
ดูหนังวิเคราะห์หนังวิเคราะห์ข่าวแล้วก็ต่อจิ๊กซอว์ภูมิประเทศ
ดูหนังนี่ดูหนังเรื่องอะไรกันคะ
สมเด็จพระสุริโยไทย
อ๋อประวัติพระสุริโยไทยเนอะแล้วครูให้ทำอะไรต่อเอ่ย
พระราชประวัติ
เป็นแบบนี้ใช่ป่ะ
ใช่ เนี่ยสวยงามเลิศเลย
อันนี้แล้วก็จะมีข้างในเป็นประวัติใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ของเพื่อนหนูก็ได้ของเพื่อนหนูก็ได้
ประวัติโอ้สุดยอดเลย
แล้วน้องๆได้อะไรจากชมรมนี้บ้างคะ
ได้รู้ประวัติและประวัติพระสุริโยไทยแล้วก็ได้
ศึกษาภูมิประเทศ ในการต่อ ในการต่อจิ๊กซอว์ภูมิประเทศ
และสามารถนำไปเรียนได้ด้วยเนาะได้ค่ะใช่ไหมคะเรียนได้ค่ะ
แล้วก็วิชาประวัติศาสตร์ด้วย
โอเคเยอะเลยทีเดียว โอเคขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ชมรมที่ห้ากันแล้วค่ะ
ใช่แล้ว
กลิ่นหอมมากเลยเราจะไปดูว่าชมรมนี้ชื่อชมรมอะไรแล้วก็ทำอะไรกันค่ะ ไปเลย ค่ะตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะอยู่กับคุณครูประจำชมรมแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ชมรมนี้ชื่อชมรมอะไรคะ
ชมรมประดิษฐ์ประดอยค่ะ
โอ้ชื่อน่าสนใจเลยทีเดียวแล้วต้องทำอะไรบ้างคะคุณครู
ใช่แล้ว
ชมรมของคุณครูนะคะก็จะนำนะคะเศษวัสดุเหลือใช้ก็คือถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม หรือถุงน้ำยาปรับผ้าเรียบก็ได้นะคะ ซึ่งเราไม่ต้องซื้อหาเลยนะคะนำถุงน้ำยาตรงนี้นะคะมาตัดนะคะทั้งสี่ด้านนะคะ เราจะตัดออกเลยนะคะ ตัดให้สุดมุม นะคะ ทั้งสี่ด้านเลย นะคะ เทคนิควิธีการทำนะคะ สังเกตว่าตรงก้นจะติดเห็นไหมคะ เราก็ค่อยๆเซาะ นะคะเซาะให้ออกนะคะ แล้วเราก็จะได้ทั้งหมดสองชิ้น สองชิ้นนี้เท่ากับหนึ่งดอกเท่านั้น
อ๋อ
นะคะ คราวนี้เทคนิควิธีการทำใช่แล้วค่ะ คือหนึ่งดอกอันนี้นะคะ หนูก็เลือกเอาว่าหนูจะเอาถุงแบบไหน สีสดใสยังไง และที่สำคัญคือมีกลิ่น
มีกลิ่นหอม
หอมมากนะคะ
คือ เลือกใช้อันนี้เพราะว่ามันทำให้ดอกไม้มีกลิ่นหอมใช่ไหมคะ
ใช่และสวยด้วยถูกไหมคะ ทั้งหอมทั้งสวยอยู่ในตัวเดียวกันนะคะคราวนี้วิธีการทำขั้นที่สองก็คือนำถุงน้ำยามาพับครึ่ง
อ่า
นะคะ เสร็จแล้วเราจะติดเทปใส ติดขึ้นกระดานให้ดูไหมคะ นะคะ เราก็ติดนะคะเทปใส จะได้มองเห็น นะคะเสร็จแล้วก็นำมาพับครึ่งติดด้วยเทปใสนะคะเมื่อติดด้วยเทปใสเสร็จแล้วเราก็ทำการตัดเพื่อให้ได้เป็นกลีบดอกนะคะตัดเป็นฝอยๆให้เท่าๆกันนะคะทิ้งจังหวะให้เท่ากันนะคะ นะให้ตรงๆอย่าให้ขาด นะคะวิธีการตัดนะคะ ถ้าเรายิ่งตัดได้สม่ำเสมอช่วงจังหวะเท่ากันนะคะแล้วก็ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปเนี่ยดอกจะออกมาสวยนะคะแล้วก็ฟูนะคะเราตัดเช่นนี้สองอันเลย นะคะ ตัดให้ดูจนเสร็จนะคะ เป็นการฝึกสมาธิไปในตัวด้วยนะคะเพราะเราจะต้องตัดยังไงไม่ให้มันขาดถ้าเราออกแรงเกินไปถูกไหมคะน้ำมือไม่นิ่งพอนะคะมันก็จะเลยทำให้ขาดตรงนี้ก็ขาดแล้วก็เสียด้วยดังนั้นมีการฝึกสมาธิเราไปด้วยนะคะในการทำนะคะเราต้องนิ่งนะคะเพื่อให้จังหวะมันเท่าๆกันนะคะดอกก็จะออกมาสวย นะคะนี่คือวิธีการ ทำอันแรกนะคะต่อไปไม่ได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็นำชิ้นที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาพันก้านนะคะมาเข้าก้านนะคะมันก้านหมดเกลี้ยงเลยเนาะ นะคะ
ก้านคุณครูขอ
มีใครโอ้นะขอก้านหน่อยลูก ขอก้านหน่อยค่ะ นะคะเราก็นำมาพันก้านนะคะตรงช่วงที่แหลมด้านบนนะคะนะโดยที่เวลาการพันเทคนิคมันก็มีเหมือนกันนะคะการพันก็คือเราต้องให้ช่วงปลายตรงนี้มันเท่ากันเสมอมิฉะนั้นดอกจะออกมาไม่สวยก็ค่อยๆหมุนนิ้วโป้งนิ้วชี้ข้างนี้พยายามกดไว้ กดไว้ให้แน่น นะคะกดให้แน่นเลย นะคะกดไปเรื่อยๆนะคะช่วงล่างนี้จะต้องเท่ากันเสมอดอกมันก็จะเริ่มฟู นะคะเริ่มบานไปเรื่อยๆนี่คือชั้นที่หนึ่ง
อ๋อแล้วจะทำอย่างนี้ซ้ำๆกันไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
แค่สองชั้นเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
นะคะนี่คือชั้นที่หนึ่งพอเสร็จชั้นที่หนึ่งปุ๊บเราก็ทำมือนี่เลยค่ะนะคะปัดมันลงมาชั้นแรกก็ฟูแล้วนะคะเราก็นำชั้นที่สองมาใส่อีกเช่นเดียวกันให้เสมอกันดอกก็จะออกมาเป็น แบบนี้นะคะ
ค่ะ
นี่คือสำเร็จเรียบร้อยแล้วชั้นที่ สองนะคะเสร็จแล้วเราก็นำมาตกแต่งใส่กระเช้าก็ได้ใส่แจกันก็สวยไหมคะทำเป็นช่อรับปริญญาก็สวยเช่นเดียวกัน นะคะขึ้นอยู่แต่ว่าเราจะทำแบบไหน นะคะผลงานก็จะออกมาสวยแล้วก็ประหยัดด้วยหอมด้วย นะคะนี่ค่ะคือชมรมประดิษฐ์ประดอยของเราค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณครูมากเลย
ค่
ค่
นะคะ
ะ
วันนี้พวกเราสองคนก็ได้ความรู้มากมายเลยทีเดีย้ว
ใช่แล วแล้วก็ได้ดอกไม้หอมๆด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอีกทีค่ะ ค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเราสองคนจะมาสัมภาษณ์น้องๆกันค่ะ เสร็จกันหรือยังเอ่ยเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
โอ้สวยเนอะเป็นความคิดสร้างสรรค์เลยทีเดียวสามารถนำเป็นกระเช้าได้ด้วยเป็นแจกัน
ใช่ ไปตกแต่งบ้านได้ด้วยเนาะ
ใช่แล้ว โอเค
แล้วน้องๆได้รับอะไรจากการทำกิจกรรมนี้คะ
เอ่อได้เอ่อได้นำวัสดุเหลือใช้ไปประดิษฐ์เป็นดอกไม้ค่ะ
ก็ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
แล้วก็ได้ฝึกสมาธิค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าการที่ทาดอกไม้เนี่ยต้องมีสมาธิดอกไม้ถึงจะสวยค่ะ
ใช่ใช่ต้องมีสมาธิเลย
ใช่
โอเค สวยมากเลยเนอะน้องๆเขาคิดดีมากเลย
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ชมรมที่หกแล้วชมรมนี้น่าสนใจมากๆเลย
เป็นชมรมเกี่ยวกับชีววิทยาโอ้พูดแล้วแบบเกี่ยวกับการเรียนเลยเนอะแบบมันดูเคร่งเครียดเนอะงั้นเราไปดูกันดีกว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่
ค่ะตอนนี้เราสองคนนะคะอยู่กับครูประจำชมรมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ชมรมนี้นะคะทำเกี่ยวกับอะไรคะ
อ๋อชมรมนี้นะครับเราทำการเกี่ยวกับเรื่องของกบครับ กบรู้จักกบไหมครับ กับน้ากบครับผมซึ่งเราอาชมรมเราก็คือเอาเจ้าน้องกบมาเนี่ยนะกบอบมาทำการที่จะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ anatomy ครับแล้วก็เกี่ยวกับพวก skele อา skeleton ก็คือโครงสร้างของกระดูกนั่นเองครับผม
ค่ะน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวอ่าแล้ว ให้น้องๆทำอะไรบ้างเหรอคะ
ก็ตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มกันตั้งแต่ตอนผ่าตัดเลยครับผ่าตัดศึกษาอวัยวะภายในนะครับนะรวมถึงพอเราศึกษาอวัยวะภายในเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ทำการที่จะเอากระดูกของมันขึ้นมาทำมาเป็นโมเดลนะครับนะโมเดลอย่างเดี๋ยวเราจะได้เห็นผลงานน้องๆกันนะครับนะตอนนี้น้องกำลังทำอยู่
งั้นเดี๋ยวเราไปดูการทำของน้องกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะจะมาคุยกับน้องๆว่าที่ทำเป็นยังไงกันบ้างอ่ะทำอะไรกันบ้างเอ่ย
ก็ตอนแรกนะคะเราก็ จะจะดูแบบอวัยวะภายในของกบซึ่งอวัยวะภายในของกบเนี่ยก็จะคล้ายกับมนุษย์แต่ก็ไม่ไม่ได้เหมือนทุกอย่างบางอย่างก็จะไม่เหมือน หลังจากนั้นพอเสร็จแล้วก็จะมาสร้างเป็นโมเดลอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกระดูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ทำยากไหมคะ
ก็ยากค่ะเหม็น
เหม็นเหม็นเนอะ
ขอบคุณค่ะ อ่าแล้ว
โอเคน้องน้องๆได้อะไรจากชมรมกิจกรรมนี้บ้าง
บ้างคะ ก็หลายอย่างค่ะ ได้รู้โครงสร้าง โครงสร้างแล้วก็อวัยวะภายในด้วย ว่าความแตกต่างระหว่างคนกับสัตว์เนี้ยว่ามันต่างกันยังไง
ขอบคุณค่ะ
กบอบอบอบนั่นเสียงกบมันร้องทำไม พอฝนตกลงมาทีไร เป็นต้องได้ยินเสียงกบร้อง กบอบอบอบนั่นเสียงกบมันคึกขนอง พอฝนตกแล้วกบจึงร้อง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ชมรมที่เจ็ดแล้ว
เป็นชมรมเกี่ยวกับการเต้นแต่ไม่รู้ว่าอะไรหรอไปคุยกับคุณครูกันเลยดีกว่า
ใช่แล้ว
อ่ะดูน้อง ได้เลย ไปคุยกับครูไหม
นี่นะคะเราก็อยู่กับครูประจำชมรมแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชมรมนี้ชื่อชมรมอะไรคะ
ก็ชมรมนี้คือชมรม ต้องทำกิจกรรมอะไร
ก็คือว่าจะให้เด็กค่ะ ก็ ให้เด็กค่ะเพลงเพลง ทำเป็น ก็มาแข่ง
แล้วประโยชน์ของเรา
เล่นอะไร ก็จะได้ประโยชน์นะคะ ก็ เพื่อ ว่า หรือว่า ทำกลางวันหรือว่าอยู่บ้านเนี้ยก็สามารถนำไป ใช้ไปเล่น ใช้ได้
ด้วย โอเคค่ะขอบคุณครูมากเลยนะคะ สะอาดมาก ตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่ชมรมที่แปดแล้วได้มาครึ่งทางแล้วค่ะตอนนี้เราอยู่กับครูประจำชมรมเลยนะคะสวัสดีค่ะ ชมรมครูชื่อชมรมอะไรคะ
สารพันฉันทำได้ค่ะ
สารพันฉันทำได้ทำได้ทุกอย่างเลย
ค่ะได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ทำอะไรบ้างคะตอนนี้
วันนี้นะคะวันนี้เราจะให้เอ่อต่อเนื่องจากเมื่อวานใช่ไหมคะเราให้เด็กๆร่างแบบนะคะ อ่าร่างแบบอย่างนี้ค่ะนะคะอย่างนี้คือใช้ดินสอนะคะร่างแบบก่อนแล้วพอวันนี้เราก็จะให้เด็กๆได้ลงมือทำนะคะในการใช้เส้นด้าย มานะคะภาษาเป็นชุดค่ะแล้วก็ออกแบบไว้อะค่ะ
แล้วกิจกรรมนี้ได้รับประโยชน์อะไรบ้าง
อ๋อก็สอนให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์นะคะในการออกแบบแล้วก็ แล้วก็ฝึกสมาธิด้วย
แล้วก็ถ้าไม่มีสมาธิเนี่ยจะทำเส้นด้ายยุ่งเหยิงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ในวันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ชมรมที่เก้ากันแล้วค่ะชื่อชมรมอะไรคะ
ชมรมประเทศน้อยค่ะ
เอ๊
อ่า
ต่อไปนะคะเกาะทะลุเกาะทะลุเนี่ย จะมีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันไร่มีความยาวจากทิศเหนือจรดทิศใต้ประมาณ สอง กิโลเมตร ภูมิประเทศเป็นชายหาดภูเขาและสวนมะพร้าว ซึ่งยังคงสภาพสวยงามสมบูรณ์อยู่ บริเวณรอบเกาะเนี่ยจะอุดมไปด้วยปะการังน้ำตื้นเช่นปะการัง
แล้วได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ประโยชน์ได้นะคะเราก็จะได้รู้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายในประเทศไทยนะคะ
น่าสนใจเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ชมรมนี้น่าสนใจเดี๋ยวแบบสามารถเป็นมัคคุเทศก์น้อยได้ด้วยใช่ไหมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่นิ้งตอนนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะ
ใช่วันนี้ก็หมดช่วงรายการของเราไปแล้ว เพราะว่าชมรมเราก็ได้สัมภาษณ์ของโรงเรียนนารีวุฒินะเราสัมภาษณ์ไปเยอะมากเลยทีเดียว แล้วก็มีประโยชน์กับผู้ที่ได้ฟังของเราด้วย
ใช่
มีการสาธิ ทำดอกไม้
แล้วก็
โอ้ยเยอะมีสถานที่ท่องเที่ยวด้วยเนาะมีแบบเยอะมากเลยมี
ใช่ แล้วก็มีชมรมผ่ากบที่
ใช่
เราได้ไปดูว่าเขาทำกันยังไง
สุดยอดมากเลยแล้วก็แบบประโยชน์เยอะแยะเลยสามารถนำเรื่องชีวะอย่างเช่นกบเนี่ยเอามาใช้ในแบบชีวิตประจำวันในการเรียนใช่ไหมในการเรียนการสอนของคุณครูได้ด้วย
ใช่ ใช่ ใช่แล้วค่ะ และในวันนี้นะคะ เมื่อทุกคนได้รับประโยชน์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย